ทุกคนครับนี่คือ Redmi สิบ เอ ครับ สมาร์ทโฟนใน rate ราคาเริ่มต้น ที่เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก ราคาเนี่ยเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ อาร์ โอ วี ครับทุกคนสามารถปรับสุดได้ครับ จากที่ลองไปเล่นมาแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ครับพี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J nine Channel ครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับสู่การรีวิวมือถือเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมของทางค่าย Xiaomi นะครับผมเป็น Redmi สิบ เอ เครื่องนี้นั่นเองครับซึ่งเป็นมือถือนะครับผมที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับผมราคาสบายกระเป๋าครับซึ่งใครจะซื้อเป็นเครื่องสำรองนะครับผมหรือว่าซื้อให้ลูกนะครับผมให้พ่อให้แม่เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับเพราะหน้าจอของเขาครับทุกคนค่อนข้างใหญ่นะครับผมใช้งานทั่วไปได้สบายแบตเตอรี่อึดครับทุกคนการดีไซน์ของตัวเครื่องครับก็ค่อนข้างสวยเนาะแล้วก็ อาร์ วี ครับเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นเลยครับว่าสามารถปรับได้สุดครับแต่ที่ก่อนที่เราจะไปลอง test นะครับผมไปลองใช้งานกันเนี่ยผมว่าเรามาดูในส่วนของสเปคการใช้งานและสิ่งที่ให้มาภายในกล่องกันก่อนครับทุกคน ทุกคนครับก่อนที่เราจะมาดูที่ตัวเครื่องนะครับมาดูก่อนว่าภายในกล่องเขามีอะไรให้กับเราบ้างครับอย่างแรกก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะทุกคนนี่แล้วก็จะให้มาเป็นคู่มือการใช้งานสายชาร์จที่เป็น Micro ยู เอส บี นะฮะทุกคน แล้วก็จะให้มาเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมชาร์จสิบวัตต์นะทุกคนนี่ แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่องกันต่อนะฮะสำหรับตัวเครื่องครับทุกคน ก็จะมาดูในส่วนการดีไซน์กันก่อนครับสำหรับการดีไซน์ตัวเครื่องครับก็ดีไซน์ออกมามีความโค้งนะครับผมเนาะขอบโค้งรองรับการจับถือเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกนะฮะหันมาดูด้านหลังครับผมฝาหลังเนี่ยตรงโมดูลกล้องครับทุกคนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะให้มาเป็นที่สแกนลายนิ้วมือครับทุกคนแล้วก็ตรงที่โมดูลกล้องครับก็จะเรียบๆเนาะนูนขึ้นมาเล็กน้อยไม่เยอะนะครับนี่ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเขียนว่า Redmi นะครับทุกคน แล้วก็การดีไซน์ฝาหลังก็ออกมาได้ค่อนข้างสวยนะฮะตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นเส้นๆลงมานะเวลาเราขยับเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันมันฟึบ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 นิดหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับมาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนครับทุกคนสำหรับรอบตัวเครื่องครับฝั่งนี้เนี่ยก็ใช้มาเป็นปุ่ม power นะครับทุกคนตรงนี้เลยนะเห็นไหมโอเคนะครับแล้วก็ด้านบนขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของปุ่ม volume ในการปรับเสียงครับทุกคนนี่เนาะแล้วก็ด้านบนครับก็จะให้มาเป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลมานะครับไว้เสียบหูฟังแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะให้มาเป็นช่องใส่ถาดซิมนั่นเองครับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็น Triple Slot นะฮะใส่ได้สองซิมแล้วก็สามารถจะเพิ่ม Memory Card ได้ด้วยนะฮะนี่ อ่างั้นเรามาดูที่ตรงด้านท้ายกันต่อนะครับทุกคนนี่เนาะด้านล่างเนี่ยก็จะให้มาเป็นไมโครโฟนหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตอ่าไมโคร ยู เอส บี ครับแล้วก็จะให้มาเป็นลำโพงหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้นะฮะทุกคน สำหรับรอบๆตัวเครื่องนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของสีครับรุ่นนี้เนี่ยทุกคนจะให้สีมาทั้งหมดสามสีครับสำหรับสีที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมจะมีความมันเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเราขยับอย่างนี้นะสีที่ผมถือครับจะเป็นสีดำนะครับผมซึ่งมีชื่อเรียกว่า Graphite Grey นั่นเองนะครับและอีกสีนึงครับจะเป็นสีขาวครับหรือว่า Chroma นะครับผม Silver นั่นเองนะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งครับจะจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมเรียกว่า Sky Blue นั่นเองนะครับทุกคน หันมาดูในส่วนของหน้าจอกันต่อครับ สำหรับหน้าจอครับทุกคนรุ่นนี้นะครับผมหน้าจอเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับผมจะมี ขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วครับทุกคนเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ เอช ดี นะฮะแล้วก็อัตรา refresh rate เนี่ยจะเป็นเริ่มต้นนะครับผมอ่าคือใช้งานทั่วไปนั่นแหละเนาะจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับทุกคนซึ่งจากที่ทุกคนได้สังเกตดูนะครับตรงนี้เป็นหน้าจอแบบติ่งหยดน้ำนะครับผมแล้วก็ขอบเนี่ยก็ ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวครับเนาะด้านล่างด้านข้างด้านบนนะฮะประมาณนี้เนาะ อ่านะฮะแล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู ที่ใช้ครับตัวนี้เนี่ยจะใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า ครับทุกคนแล้วก็ จี พี ยู ครับจะใช้เป็น Power วี อาร์ นั่นเองครับ ในส่วนของ แรม ที่ให้มาครับทุกคนรุ่นนี้เนี่ยจะให้ แรม มาที่ แรม สาม ครับแต่ว่าสามารถจะเพิ่ม แรม ได้นะครับผมโดยการขยาย แรม เนาะสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งครับจาก แรม สาม ก็จะกลายเป็น สี่ นั่นเองครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Storage นะครับผมหรือว่าหน่วยความจำเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะให้มาที่ หกสิบสี่ กิกครับทุกคนแล้วก็สามารถจะเพิ่มได้อีกหนึ่งเทราไบต์นะครับทุกคน แล้วก็รุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับ mi ยู ไอ นะครับผม สิบสองจุดห้า ครับมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับทุกคนนี่ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาครับรุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมก็สามารถเนี่ยชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับผมก็ชาร์จ สิบ วัตต์นะครับก็ถือว่า ใช้งานทั่วไปนะครับผมใช้งานได้เนาะ แต่ว่าถ้าถามว่าชาร์จเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นทุกคนเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยให้มาค่อนข้างจุค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะในการชาร์จเนี่ยก็จะใช้เวลาในระดับหนึ่งนะฮะแต่สำหรับสเปคที่เขาให้มานะครับผมในเรื่องของจอนะครับผม ซี พี ยู นะครับต่างๆเนี่ย สามารถใช้งานทั่วไปได้ไหมในส่วนของการเล่นโซเชียลมีเดียครับทุกคนอ่าเรามาลองดูในการไถฟีด Facebook กันก่อนครับสำหรับการเล่น Facebook นะครับผมก็ถือว่าเล่นได้สบายนะฮะผมเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะครับผมโอเคนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมสีสันที่ได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแล้วก็แต่ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนเร็วๆอย่างนี้นะครับทุกคนมันจะมีความแบบยืดๆนิดหนึ่งนะครับทุกคนนี่เนาะ ก็จะใช้งานได้ทั่วไปถือว่าใช้งานได้ไหมใช้งานทั่วไปได้โอเคนะครับผมใช้งานทั่วไปได้สบายเลยแหละนะฮะนี่ มาดูครับผมในการใช้งาน TikTok กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับการใช้งาน TikTok นะครับผมหรือว่าใช้งานดู YouTube ดูวิดีโอต่างๆเนี่ยถามว่าสวยไหมนะครับทุกคนก็สามารถที่จะดูได้ปกตินะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับถ้าสมมติว่าผมแคงอย่างนี้นะครับผมเอียงๆอย่างนี้นะครับผมจะมีความมืดนะครับผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าดูตรงๆอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะฮะ นี่ เสียงเสียงเสียง
เปิดกระตึงหาตัวขันนาน ที่วังเวิร์ดน้องนา
ก็โอเคอยู่นะครับทุกคน เสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อ่านะฮะในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะครับในการเล่นโซเชียลมีเดียใช้งานปกติเนี่ยในพูดถ้าพูดถึง rate ราคานี้ใน rate ราคาเริ่มต้นเนี่ยทำทำงานออกมาได้ประมาณไหนนะผมถือว่าใช้งานทั่วไปนะได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะมาดูครับผมในเรื่องของการเล่นเกมกันต่อครับทุกคนสำหรับการเล่นเกมครับรุ่นนี้เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ผมเซอร์ไพรส์มากครับทุกคนสำหรับการเล่น อาร์ โอ วี ครับทุกคนมันสามารถปรับสุดได้เลยทีเดียวครับซึ่งสามารถจะปรับสุดได้นะฮะผมก็จะได้ feeling นะครับผมในส่วนของภาพเนี่ยน้ำจะมีการเคลื่อนไหวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าครับ เอาละนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่คือ skin tone ที่ได้นะครับผมเฉดสีอะไรต่างๆนะฮะซึ่งถ้าเราเล่นนะครับผมในห้องปกติเนี่ยก็สามารถจะดูได้ปกตินะครับทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าเราเล่น กลางแดดนะครับผมว่าในที่ที่มีแสงเยอะๆเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับทุกคนเอออันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะฮะมาดูครับผมสิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมเลยนะครับทุกคนนี่ก็คือในส่วนของการปรับตั้งค่ากราฟิกภาพตรงนี้แหละครับทุกคนนี่ครับผมในส่วนของภาพ เอช ดี ครับสามารถเปิดได้สุดนะครับผมการแสดงผลครับปรับได้สูงมากเลยนะฮะนี่แล้วก็ particle ครับปรับสูงมากได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของสนามรบครับตรงนี้ครับทุกคนเราสามารถจะเปิดเค้าโครงได้นะครับผม เอฟ พี เอส นะครับผมสามารถเปิด frame rate สูงได้ครับทุกคนนี่ นี่เอฟเฟกต์หมอกต่างๆเราสามารถเปิดได้นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมว่าแต่ละ เอฟเฟกต์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับทุกคนอ่าอย่างแรกครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า feeling เนี่ยในการที่เรา เปิดนะครับผมเปิดสุดเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนนะฮะ ยกตัวอย่างเป็นไอริเลยแล้วกันครับทุกคนปึ๊บ อ่านะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในโหมดการทดลองฮีโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า feeling จะได้ประมาณไหนทุกคนลองดูนะเวลาเราเดินเข้าป่าครับเห็นไหมครับผมว่าพุ่มไม้เนี่ยมีการขยับนะครับผมอ่า feeling เนี่ยได้เลยนะครับผม feeling เนี่ยได้เลยดูครับผมเวลาเดินบนน้ำครับน้ำจะมีการกระเพื่อมกระเพื่อมตามนะครับแล้วด้านล่างของตัวไอรินะครับผมก็จะมีเงาเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันทำให้เราได้ feeling นะครับผมเหมือนมือถือในแบบคือสามารถปรับสุดได้อะเออประมาณนี้ทุกคนแต่นะฮะอันนี้ขอมีคำว่าแต่นะทุกคนเวลาเราเล่นจริงๆนะครับผมเข้า team fight เนี่ยโอ้โหเวลาตัวไหนที่มี skin สวยๆนะครับผม skin แบบโอ้โหเวอร์วังอลังการเนี่ย ค้างเลยครับทุกคนมันกระตุกนะครับผมมัน warp เลยทีเดียวนะฮะแต่ feeling เนี่ยได้เลยครับทุกคนนี่เนาะ feeling ในการเดินในการเข้าพุ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง ออกนะครับผมแล้วก็ไปปรับนะครับผมลดความละเอียดลงมานะครับผมให้อยู่สักประมาณสูงๆดูนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกไปเลยครับว่าถ้าสมมุติว่าเราปรับนะครับผมอยากจะให้แบบเอ้ยได้กราฟิกแบบเออเดินแบบสวยๆสักนิดนึงนะครับทุกคน ก็สามารถปรับสุดได้ครับแต่เล่นเนี่ยลำบากมากครับทุกคน <laughs> แต่ถ้าผมแนะนำเนาะก็ปรับสักประมาณแบบให้ต่ำไปเลยนะฮะมันสามารถเล่นได้ลื่นกว่าเนาะเล่นได้ smooth กว่านะฮะ แต่โหมด frame rate สูงนะครับแนะนำว่าเปิดเอาไว้เนาะมันจะทำให้เราเล่นเล่นง่ายนะครับผมมันไม่ปวดตาเนาะแต่ถ้าเราเปิดสุดนะครับผมแล้วเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเมื่อยตานิดหนึ่งนะครับทุกคนมันจะมีการย้วยบ้างนะครับยุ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 บขึ้นมาเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะลอง ปรับนะครับผม จากสูงมากนะครับผมให้กลายเป็นแค่สูงพอนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับ นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมที่ตัวละครนะครับผมโมเดลของตัวละครเนี่ยมันจะสวยกว่าตอนที่เราปรับสุดนะครับทุกคนซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่านะฮะไม่ต้องปรับสูงมากไม่ต้องปรับสุดมากนะครับปรับแค่พอสูงพอนะฮะโมเดลตัวละครครับจะสวยเนาะแล้วก็ด้านล่างของตัวละครครับก็จะมีเงานะครับแต่น้ำเนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนไหวตามนะครับเวลาเราเดินเข้าป่าไปครับผมนี่เข้าพุ่มนะฮะป่าก็จะไม่มีการแบบขยับตามเรานะครับผมนี่เนาะแต่ถามว่าเล่นลื่นกว่าไหมผมบอกเลยนะเล่นลื่นกว่าเยอะเลยครับเนาะแต่ด้านแนะนำนะครับผมเปิดสักประมาณกลางๆนะครับผมหรือไม่ก็เปิดต่ำไปเลยนะมันจะเล่นง่ายกว่านะฮะปรับสุดนะครับผมเล่นไม่ได้นี่ก็แบบมันก็ขัดใจอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับปรับสุดได้นะครับผมแต่ว่าเล่นไม่ได้ <laughs> เล่นได้แต่มันหน่วงมากครับทุกคนเนาะก็ผมลองพยายามอยู่แล้วนะครับก็ชนะแต่มันกว่าจะชนะนี่เหนื่อยเลยฮะ สำหรับการเล่นเกมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับปรับสุดได้นะครับผมแต่เล่นลำบากหน่อยนะฮะ อ่าหันมาดูด้านหน้าจอต่อครับทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้ที่เป็นติ่งหยดน้ำลงมาอย่างนี้ครับตรงนี้เนี่ยเขาให้กล้องหน้ามาด้วยนะครับซึ่งกล้องหน้าเนี่ยผมก็ต้องให้มาอยู่แล้วแหละเนาะกล้องหน้านะฮะกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาที่ ห้าล้านพิกเซลครับทุกคนหันมาดูด้านหลังนะครับที่เราเห็นเหมือนมีอยู่สามกล้องไม่ใช่นะครับกล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมดเพียงแค่สองกล้องนะครับผมด้านบนตรงนี้เนาะเลนส์หลักครับจะให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับแล้วก็ให้เลนส์ depth มา สอง ล้านพิกเซลนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นแฟลชเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบขึ้นมาใส่ไม้เฉยๆนะครับผมให้ดูเหมือนกับว่ามีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะ กล้องนะครับผมในการใช้งานนะครับผมเป็นยังไงนะครับผมแค่ตัวเลขเนี่ยผมว่ามันไม่เห็นภาพใช่ไหมครับทุกคนผมว่างั้นเราออกไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่คือ skin tone ที่ได้นะครับนี่คือ skin tone กล้องหน้านะครับก็จะมีความติดเหลืองๆหน่อยๆนะฮะทุกคนนี่มาดูกล้องหลังกันต่อครับทุกคนและนี่คือ skin tone ที่ได้โดยกล้องหลังนะครับทุกคนนี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันก่อนว่าเขามีโหมดอะไรไหมกับเราเล่นบ้างครับทุกคนสำหรับโหมดแรกก็จะเป็นในส่วนของโหมดโปรนั่นเองครับทุกคนส่วนด้านบนตรงนี้เนาะเราสามารถจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ได้ด้วยครับทุกคนมาดูกันที่โหมดต่อไปครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของโหมดวิดีโอนั่นเองครับสำหรับโหมดวิดีโอโดยกล้องหลังครับทุกคนก็จะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมครับและ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ งั้นมาดูกล้องหน้าต่อครับสำหรับกล้องหน้าครับทุกคน skin tone ที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็สามารถจะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับแล้วก็ความละเอียดต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมงานวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับว่าสามารถที่จะถ่ายออกมาประมาณไหนนะครับนิ่งไหมอะไรยังไงนะครับก็ดูตัวอย่างเลยครับ ทวนครับนี่คือการทดสอบวิดีโอโดยกล้องหน้านะฮะการกันสั่นนะครับผมความนิ่งก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับนี่เนาะทวนครับนี่คือการทดสอบวิดีโอโดยกล้องหลังที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมครับ นี่ความนิ่งก็ได้ประมาณนี้นะฮะทุกคน skin tone ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้นะฮะทุกคน โอเคนะครับทุกคนสำหรับการถ่ายวิดีโอก็จะได้ประมาณนี้เลยนะฮะงั้นเรามาดูกันในส่วนของโหมดการถ่ายรูปถ่ายกันต่อครับสำหรับการถ่ายรูปถ่ายครับทุกคนตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าหรือว่าฟุ้งฟริ้งนั่นเองครับและก็สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ได้อีกด้วยเนาะแล้วก็ด้านบนครับสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของ เอช ดี อาร์ ครับทุกคนตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมรูปภาพการที่เราเปิด เอช ดี อาร์ กับไม่เปิด เอช ดี อาร์ กับทุกคนนะครับได้ดูกันเห็นไหมครับทุกคนว่ารูปภาพที่เราเปิด เอช ดี อาร์ นะครับผมมันจะมีการเก็บรายละเอียดของแสงด้านหลังนะครับก็ถือว่าตัวเครื่องนะครับผม เอ ไอ เนี่ยทำการคำนวณนะครับผมออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างฉลาดใช้ได้เลยนะครับกับเรทราคานี้แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังครับก็จะมีในส่วนของการใช้ เอ ไอ เพิ่มมาให้นะครับคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าสมมติเราเปิด เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ จะรู้ทันทีเลยครับว่าที่เราถ่ายตรงนี้คืออะไรนะครับนี่นะขอชื่นเป็นใบไม้ไหมครับเรานะฮะ แล้วก็สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้เหมือนกล้องหน้านะครับผมสามารถทำ retouch ใบหน้า retouch อะไรต่างๆได้นะครับผมที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะครับฟิลเตอร์นะครับก็มีมาให้เหมือนกันเลยนะครับกับกล้องหน้าเนาะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูปภาพที่ถ่ายได้ในโหมดรูปถ่ายเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไปกับทุกคนได้ดูกันนะครับนี่คือรูปภาพนะครับผมที่เราถ่ายได้โดยที่เรานะครับผมใช้ เอ ไอ ครับรูปหนึ่งนะครับผมคือรูปภาพที่เราถ่ายโดยไม่ใช้ เอ ไอ นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าความอิ่มสีเนี่ยก็จะต่างกันออกไปนะครับผมรายละเอียดของทรงของแสงเนี่ยก็จะต่างกันออกไปเช่นเดียวกันครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของการใช้ เอช ดี อาร์ ครับเหมือนที่เพื่อนๆเห็นรูปนี้เลยนะครับทุกคน เวลาเราถ่ายโดยใช้ เอช ดี อาร์ ครับรายละเอียดของแสงด้านหลังนะครับผมฉากหลังอะไรต่างๆเนี่ยเขาสามารถเก็บให้เราได้นะครับต่างกับอีกรูปหนึ่งครับที่เราไม่ใช้ เอช ดี อาร์ ครับมันจะไม่ค่อยเก็บรายละเอียดของแสงนะจะเห็นแค่หน้าของเรานะครับผมฉากหลังก็จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ โอเคครับมาดูกันในส่วนของโหมดรูปภาพบุคคลกันต่อนะครับทุกคนหรือว่าการถ่าย portrait นั่นเองครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมกล้องหน้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายกับทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเขาเก็บขอบได้ประมาณไหนนะหนึ่งสองสาม เฮ้ย skin tone ดูดีเลยนะทุกคนทำเป็นเล่นไปนะฮะก็ถือว่าตัดขอบออกมาได้พอใช้นะครับผมใช้ได้นะฮะนี่ก็สามารถจะถ่ายอัพลงโซเชียลโซเชียลได้นะครับแล้วก็ skin tone ที่ได้นะครับผมใบหน้าอะไรต่างๆเนี่ยก็เก็บให้เราในระดับหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับผมถือว่าถ่ายอัพลงโซเชียลโซเชียลเนี่ยก็ใช้ได้นะครับผมสบายเนาะก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูปภาพนะครับผมของโหมดการถ่ายภาพ portrait หรือว่าการถ่ายภาพบุคคลนะครับทุกคนได้ดูกันนะครับรูปภาพที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่สมมติว่าเราใช้เป็นโหมด portrait หรือว่าโหมดถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็จะมีการทำละลายฉากหลังให้กับเรานะฮะซึ่งจะทำให้รูปภาพเนี่ยดูมีมิติดูมีอะไรยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรูปภาพที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะทุกคน ทุกคนครับงั้นเรามาดูกันในส่วนของโหมดเพิ่มเติมกันต่อนะครับสำหรับโหมดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีมาให้กับเราในส่วนของโหมดกลางคืนโหมดวิดีโอสั้นโหมดเคลื่อนไหวนะครับผมเนาะโหมดเคลื่อนไหวเร็วหรือว่าการถ่ายประมาณ timelapse มาแหละทุกคนสำหรับกล้องมือถือรุ่นนี้นะครับทุกคนก็จะสามารถถ่ายได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งสามารถใช้งานทั่วไปเนี่ยถ่ายได้ครับอะไรต่างๆเนี่ยได้เลยนะแต่ว่าแนะนำนะครับว่าให้ถ่ายในที่ที่มีแสงดีนะครับผมถ้าแสงดีเนี่ยกล้องรุ่นนี้ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะแต่ถ้าสมมติถ่ายในที่ที่แสงน้อยนะครับผมมันก็จะมีความมืดๆมนๆหน่อยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล้องมือถือรุ่นนี้นั่นเองงั้นเรากลับไปในสตูดิโอกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยครับ
จากที่เรากลับมาจากถ่ายรูปกันเมื่อกี้ครับทุกคนก็กล้องที่เขาให้มานะครับผมก็เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับผมอัพลงโซเชียลใช้งานทั่วไปเนี่ยได้สบายเนาะแล้วก็ถึงโหมดมันจะไม่มีให้เยอะมากมายก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ก็มีให้ครบอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนพิจารณานะครับก็มีสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าผมอยากได้เป็น Type C ทุกคนแต่การที่เขาให้มาเป็น Micro ยู เอส บี เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับเหมือนเวลาเรามีมือถือส่วนใหญ่ที่บ้านของผมนะครับก็จะมีสาย Micro ยู เอส บี อยู่นะครับผมเหมือนบางทีเราลืมพาสาย Type C ไปนะครับก็สามารถใช้สายอันเก่าของเราเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับผมก็ประหยัดไปอีกนะครับทุกคนซึ่งก็เป็นมือถือในเรทราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยครับสำหรับรุ่นนี้เนาะและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line at J nine Phone Facebook J nine Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไน J ไน เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย